เปิดคลิปอย่าปาก สบายดีพี่น้อง
ดังได้ยินหาหมู่บ้าน
ไอ้วันตด หิวน้ำจะต้องแตกตดแตก เมื่อยเด้ ลงตั้งแต่ 3 โมงกว่าพี่น้อง ได้จักไฮ่แล้วว่า สอง สี่ ห้านั่นแล้วแล้วตวนน่ะ ได้สี่แล้วพี่น้อง ยังอยู่สามสี่ไฮ่ แล้วก็ข้าวโพดอีก สบายดีทุกคนยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย <sighs> พอดีแท็กกันยังบ่ออกมา ยังแต้นแต้นอยู่บ้านพู้น โพดโพสู มาเฮ็ดเวียกร่วมแต่เช้าต้นค่ำ
พี่น้อง สิได้ถอดเสื้อถิ่มตัวหนึ่งแล้วดมจับ
มันสิตายอยู่ดอก สามสี่ห้า มื้อนี้มีแดดพี่น้องเอ้ย ลมบ่ค่อยแฮงปานใด
อยู่ดอกเนาะ มื้อเฮ็ดแต่เช้าแต่เช้า
แต่เก่าก็หัวสิเสื้อกันหนาวก็ยังบ่เนาะ
จะได้แก้เสื้อถิ่มลมจับ กับตาย ลมบ่เข้า กันลม
บัวบ่คู่กันเลยแหละ แม่นแท้นะ ผู้หนึ่งนะสอง ผู้หนึ่งนะข้างละมือเนาะ มันจั่งสิพอไว อันนี้ผู้ละมือเด้อพี่น้อง บัวบ่คู่มันแพง บัวบ่คู่กัน มีบัวจักอันว่าสี่อัน แล้วก็หิ้วกระถางนำ พี่น้องจ๋า นี่ก็สิหดประมาณนี้พี่น้อง หดหลายเติบเนาะ เอาถังน้อยมาหิ้วนำ ห้วยห้าเราจนเจ็บหมดลูก หิ้วถังใหญ่นะ บัวหนึ่งได้ประมาณสามสี่คุ้มพี่น้อง
นี่บ่
อีจองถือบักโม มาเนี่ย เต้ดูเต้สวยวันด้วย
โอ้ย มองงูหน่อยนี่งามได้คิดไปหนึ่งก็
เอา อยากได้ก็ได้
อยู่ในเฮือนก็มีนะ เอามาต้มกว่าในเถียงนะ มี
แท็กซี่มันมาหาเก็บ
พอได้ต้มแล้วฮะ
มันว่าแท็กซี่ แท็กซี่อยู่
ว่าสามสี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ หดทีหนึ่ง เงาพี่น้องเอ้ย น้ำก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องได้ขึ้นมาเนาะ สบายดียามแลงๆเด้อทุกคนสบายดีปีใหม่สุขุสุคน
จำกับปั้นไปเคาะบ่
เคาะอะไร
ไปเคาะว่ามันสุก เดี๋ยวมันสุกเลยเสือมีแห้งขับบัว
โอ้ โอ้ ล่าสุดอยากพามักโม่กินนะพี่น้อง
มาเห็นหมอก็จะไปครับ
ได้แต่สามขุมบัวหนึ่งพี่น้อง มันใหญ่เกิน สามกับปั่น แคทมาเคาะเลยสามกับปั่นจะเอามือผ่าเลย
ขายแค่สวนนี่แหละ
ถ้ามันเป็นเนี่ยยันโบได้นับไล่ยันเบิดก่อนเขาจะถือมีดลงมาผ่า
เหยียบได้แน่
พูดจนสิตายบัดนี้กินพอดีแล้ว
อันเด้นี่ได้เลยเด้นี่
ผู้สูถิม
เรื่องแนวนี้ มาเถอะมาเบิ่งเถอะหน้านี่
เอ้า ง่วงกูไปใส่ละเขาบ้านบ่
นี่เป็นติดออกติดไปให้เขาช่วยดูมันติดออกมาได้
มากนี่ งามเลยแท้
มันจะง่ายแล้ว เอองามหมอ
ยังบ่มีงบ มันซื้อพอ200 300โอ้ พอที่แท็กแห่งจดปึ้มอยู่ นับแล้วนับอีกอยู่ หมดลายเลยได้เบิดลายเลยได้อยู่ <laughs> โอ้ย หนทางจะเป็นหอมพี่น้องไอเที่ยว
ไก่มันอยากกินนะกัน ส่วนหมักงูใหญ่ปิดไปเลย
เอาหมากอะนะ เอาปุ๋ยหมากมาโห้ยแล้วก็เอาดินลงถมบาดนี่
กระทินก็มาแต่โรงเรียนแล้วก็เอาไก่ทอง จะดำมาหนึ่งเขา เอาไก่ทองเชียงเทียงเสียงเว่ากันแอมแอม ไผว่าบ่มีเวียกแท้มาหาขี่เราเล่นแถวนี่ เอิ้นมาฮอดดอกโม่ซอยได้
เขาเวียกหลายกว่าเขา
<laughs> ปวดแขนได้บัดนี้เดี๋ยวพอกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้างนี่ละปวด หิวข้างนี่ละปวดหลายพี่น้องหิวข้างซ้ายปวดแขนแห้ง โอ้ย นอนมื้อแลงน่ะก็จมเลยพี่น้องเอ้ย นับบ่คู่เนาะ ลบไปลบมาลบไปลบมาอยู่แล้วจุดแล้ว อ้าวจีวรบินจ้ะเอ้ย จีวรบินพุ่นน่ะพุ่นน่ะ จัวพี่น้อง <laughs> จัวนะ จีวรบินพี่น้องเอ้ย บินเวิงๆอยู่ เรือหายที่สุดเรือ
ไอ้เทิงหดอยู่บ่
หดนั่นแหละมันกำลังขาวออก พระวานประกาศเฮ้ยพระวานประกาศเก็บข่าวเฮือนละโลบ่
เอาเลย อิหยังอันนี้นะ คือเบี้ยวนะนี่มีหมากบ่นะนี่ โอ้ย
แล้วก็ย่างข้าวโพดพี่น้องเอ้ย
เรือบ่งามๆหนึ่งผัดเบี้ยวเลยเนี่ย
มากองก้นใส่กล้องเฮียละบัด
นี่แล้ว
เป็นหยัง
เรือบ่งามมันคือเบี้ยว
ไอ้เบี้ยว
นี่เนี่ย
หมากมันเบี้ยวบ่เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยก็บ่เอาเลยเนาะ
ตกอยู่เนาะ เด็ดออกแล้วเนาะ
เสียงดูดน้ำไปพี่น้อง
เด็ดก็บ่
ว่าปิดออกแล้วเนาะ
มันบ่งามนะ หมากมันบ่งามนะ ถ้ามีหมากต้นไปปิดออก
เรือบ่งามๆนี่เป็นนั่นนี่
พี่น่ะมาอักมัน หมากปลายมัน <coughs> งามแห้งอะลีเครือตัวนี้นะ
เลยผัดคือเบี้ยวมันงอกนั่นนะ สบายดีเด้อพี่น้องห้องก็มาเด้อเขาบ่ได้หยุดได้วันมื้อนึงก็ได้
มือได้หยุด
อือ
ฮะ
อือ
มือหยุดแล้วต่อมือได้สิได้บอกผู้ใหญ่ใจดี ฮะ
ก็ เพิ่นให้สิประกาศมื้อนี้มื้อใดก็
บ่ โอ้
ประกาศต่อเติมอีก
แตก แตกแห้งอลีหาเสือกยางมาผูกเด้อ เนี่ยคือแตกแห้งซะนี่เฉพาะจังหวะตายคุ้มนี่ก็ตายนี่
บ่มันออก ยามัน
เอา
ไม่ใช่
เจ็บท้องน้อยเด้อ
เบิดตัวนี้
โอ้ย มักโม่สิตายนะ มันกำลังลามเครือนี่นะโอ้
เขาจะใส่ใช่ไหมก็คือนั่นแหละ
มันกำลังลามเครือนี่ มันกำลังสิอันนั้นนี่มันหักกับสิคืนนี่ มันตายเบิดไห้เลยไห้นี่นะ ลุบเบิดเลย
พอพอพอ ไว้ไว้ไว้
ฉีดลง อย่าให้มันถึงเงาเอาลงให้หน้านะอย่าให้มันถึงเงา เอามาคุ้มนี่โอ้เอาออกมันสิลายโพดนะ จิบหายพี่น้อง เห็นว่าน้ำบ่ได้สูบก็ได้ต่วน มันลายโพดแล้วหันนะ
ตายเลยตายไปเลย มันจะตายใช่ แกงงาม
ยามันแล้วไปเอามากระโพดมาลงสิ
ว้าวนะ งบกะเบิดแหละ งบบ่มี ตายแล้วก็ตาย
ใช้หมากคือว่าพี่หมาก บ่หดมันบ่
มีแต่ลงทุนบักโม่บักกะโพด ไปมาเจ้าของหิวงอดๆ <laughs> อยากซื้อกินซื้อใช้ก็บ่มี
หิวนั่นได้ว่า
บ่แม่นหิว บ่แม่นหิวแนวกิน ว่าเฮาอยากใช้นะ เฮาก็อยากใช้หั้นนะ ว่าเงินนะ ซื้อนั่นซื้อนี่ เพราะว่า เจ้าว่าอีแม่สบู่เบิด เพราะว่า ยาสีฟันเบิด เพราะว่า แผบเบิด บ่มีเงินซื้ออันเครื่องใช้ ว่าเพิ่นกินน่ะบ่ได้หิวแล้ว เจ๊ต่วนจนท้องปุ้ง <laughs> จนเจ๊ต่วนยอมพู้นแหละ คุณพี่คนสวยจะหนักจะเต็ม
250 นี่ ผลได้มันก็ได้กูหันเนาะ มันว่าสิปลูกก็ได้ มาใส่แล้ว
สิยืมเงินรวม ยืมเงินรวมนำเจ้า เจ้าเอาไปคืนพ่อบ้านเบิดล่ะ ตายเบิดเนาะ แถวนี้เอามาลกถิ่มซ่านี่เฮ้ยนี่ เจ้าว่าแม่น้ำมันเฮา ไปโรงเรียนพ่อว่า เจ้าลูกชายกับลูกสาวว่าแม่บัตรเติมเงิน มึงดูน่ะ เงินน่ะ สิว่าได้สิน่ะ ตื่นมามันเงิน เงิน เงินหรือได บัตรเติมเงินก็ 3 มื้อต่อบัตร ลูกก็สองคนก็ 3 มื้อต่อบัตร โอ้ย มันตายยังสิโหดเฮ้ย มันบ่ได้มี
ลุกออกเลย เดี๋ยวสิหาแนวมาใส่
<coughs> เอาพืชแนวกินนะ โอ้ย จะแม่นสาธุบุญเนี่ยว่ะ คุณพี่คนสวยบ่ได้ให้หิว จัดหนักอยู่ทุกมื้อทุกมื้อ โอ้ย คันเด้ ยังกินเด้ เตี้ย อาเตี้ย เอ้ยเตี้ย อาเตี้ย เตี้ยน้อยน้อย ลงมายังลูก หึ
ฮากมันบ่เดินอันนี้นะ ฮากมันลึกตึงอยู่ หก ลกออกมาบ่มีมันฮะ
ลกออกโลด มันจึงบ่ได้หดใส่ คันเห็นเป็นต้นมันก็หด
หมากินกูแน่ๆ เลย อุ้มอีเตี้ย ตะเวนขายลงแลงแล้วได้พี่น้องเอ้ย
คือว่าสิอัน
พี่ผู้ช่วยจะดีกับย่านแต่น้องหุงหิ น้องหนุ่งหิว บ่ได้ให้หิวจักมื้อ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ดีใจ บ่ได้เคยเจอแบบนี้เนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจเนาะ ถ้าบ่มี FC เข้ามาเบิ่งมาชมก็โอ้ย เอาอีกแล้ว <coughs> ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์คำติชม
คันว่าบ่ออกก็ตาก
สิได้กินอยู่บ่
กินให้มันออกนั่นนี่นะนี่นะมันสิเป็นหมากอยู่นี่นี่นี่นะ นี่นะหมากมันนี่ ไปกินเลย
บ่ให้มันก็จะตายเรื่องก็ตาย
ให้นี่งามบ่ตวน
โอ้ มันปกติพอมันจะตายแล้ว
แท้มันถือดินอันดากเนาะ
มันดินแบบหินด่างหินแห่มันหมัก
อ๋อเครือน่ะงามยาวเครือน่ะแต่ว่าใบกะกูดอยู่3-4 มื้อหดทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ผมเห็นน้ำหมอกมือหนึง
คืนนี้น้ำหมอกตกอยู่ เหลือแต่กระโพดบ่ให้นะ
บ่ได้หดนะมันข้าวโพดนะ
ฮะ บ่ได้ให้นี่นะหดแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะให้นะมาไข่อยู่นะ
จูบใส่แล้ว
บ่ให้ลุ่มนะจูบให้นี่มันไล่มาหาหมักแตงโมหดเอง
มันไหลลงมาพี่
หดเองให้ตัวน้ำมักไข่อยู่นะ ไปพี่น้องพอกันขีบหนาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์คำที่ชมขอบคุณทุกๆคนทุกๆคนที่เข้ามาหับส้ม
พอแขกมันก็เละว่าอยู่ว่า
สบายดี
โอ้ยหดไปแล้วตัวนี้นะ
อันหนึ่งได้แท้บัว
มาเห็นเฮ็ดเดียนอยู่ ตัวมันบ่